สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายบ้านเฮาเด้อพี่น้องพู้นน่ะ อากาศดีเด้อพี่น้องพู้นน่ะ หนาวๆนะคะมื้อนี้ สวัสดีนะคะ พี่น้องป้องปายไปค่ะ พักเบรกครึ่งชั่วโมง สวัสดีเด้อพี่น้องบ้านเฮา สวัสดี FC ทั่วโลกแล้วก็สวัสดี <laughs> แอดมินทั้งสี่ท่านไปค่ะ โอ้ ตี๋มายลืมเอาอัน ATM ลงมาพี่น้อง ว่าจะไปซื้อน้ำมาจั่งใดเนาะบาดนี้ คร้านย่างขึ้นไปเด้ ย่างเลาะเบิ่งนะคะ อากาศค่อนข้างที่จะเย็นหนาวๆนะคะพี่น้องนะ พุ้นละประมาณบ่ายๆเนี่ย เขาบอกว่าจะมีฝนตกนะคะ พอดีตี๋มายก็ไปเฮ็ดงานพอดีค่ะทุกคน เอาบรรยากาศตอน 10 โมงครึ่งมาฝากนะคะ ช่วงพักเบรกนะคะ ครึ่งชั่วโมง เรามีเวลาดีนะคะทุกคน ไปค่ะ โอ้ นี่บ่ ลมมาแล้ว หนาวเด้นี่พี่น้อง หมู่ก็มาส่งนี่แหละค่ะ มื้อเช้านี่ หมู่มาส่งนี่เนาะ อ่ะค่ะ ย่างเล่นไปค่ะพี่น้อง ย่างออกกำลังกายนะคะ กะนั่นแหละพี่น้อง <laughs> สิว่าจั่งใดนะ เรียนเนาะ เบรกสอง มันจะมีเบรกสองครั้งนะคะ ก็คือ 10 โมงครึ่งกับเที่ยงครึ่งนะคะ ส่วนตี๋มายก็สิออก ก็สิเลิกเรียนประมาณเที่ยง 20 นะคะ ขึ้นเรือ เพราะว่ามื้อนี้เฮ็ดงานอีก มื้อนี้กับมื้ออื่นค่ะ ก็หวังว่า นางคงสิบ่ป่วยอีกเนาะพี่น้อง ก็ประมาณนี้แหละค่ะ เพราะว่าตี๋มายก็อยากเลิกประมาณบ่าย 2 พี่น้อง เพราะว่าจะได้เรียนทันเขาเด้ มันเรียนบ่ทันเขา เพราะว่าวันจันทร์มันก็สิได้สอบแล้วพี่น้อง ครูอยู่ในเมืองพุ้นเด้อ มาสอบพี่น้องเอ้ย ไปค่ะ ก็สิประมาณนี้ เฮาหาย่างเลาะเนาะพี่น้องเนาะ มันก็มีทั้งเวียดนาม มีทั้งฟิลิปปินส์ มีอะไรหลายๆอย่าง อันนี้จะเป็นร้านแว่นนะคะทุกคน ไปค่ะ ตี๋มายสิพาหมู่เจ้าทุกซอกทุกมุม แว่นจั่งสุตัดหลายตนพี่น้อง <laughs> สองอันก็พอแล้วนะคะ ตี๋มายจะพามาดูนะคะ รอบๆนะ ฝนจะตกพี่น้องก็หวังว่าคงสิบ่ตกนะคะ ก่อนตี๋มายถึงนะคะ อันนี้ก็เป็นลานจอดรถนะคะ เสียเงินเด้อพี่น้องนะคะ นี่ ตี๋มายพาหมู่เจ้ามาย่าง โอ้โห พุ้นน่ะ ลมพัดนะคะพี่น้อง ก็อย่าเพิ่งเบื่อเพิ่งหน่ายกันเด้อ ก็จั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ตี๋มายนอร์เวย์กับตี๋น้อยสายฝอแหน่เด้อค่ะ กดติดตามกันเข้ามาหลายๆ พี่น้องนะคะ ผิดพลาดประการใดก็ ตี๋มายก็ขอโทษขออภัยทุกๆ ท่านด้วยนะคะ มาซื้อ จริงๆ ก็ โอ้ หนาว <laughs> พุ้นนะพี่น้อง เจ้าเบิ่งดู มันอากาศดีขนาดใด โอ้ย มันก็เป็นเมืองไม่ใหญ่นะ เป็นเมืองเล็กๆ ทุกคน เหมือนกับเมืองกับตี๋มายอยู่นั่นแหละนะคะ รถเก็บขยะ ก็ประมาณนี้ค่ะพี่น้อง มีแต่ตึกนะคะ อยู่บนเขา นี่นะคะ นี่ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน พาหมู่เจ้าออกมา โอ้ มีคนตกปลา พ่อ คนตกปลา ผู้ชายตกปลานะคะทุกคน ก็จะประมาณนี้แหละค่ะ นี่นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน ไปค่ะ เราไม่ต้องซื้ออะไรหรอกนะคะ เพราะว่าตี๋มายก็ห่อมาอยู่นะคะ มันสิ้นเปลืองนะคะ อันไหนที่มันมีอยู่เราก็กินตามที่เรามีนะคะทุกคน เพราะว่าอยู่ในเมืองมันกะของมันกะแพงเนาะค่ะเนาะ อยู่เมืองนอกมันบ่คือบ้านเฮา บ้านเฮาก็อีก ค่าเงินก็อีก เป็นเงินของไทยอยู่นี่ก็อีก น้ำแก้วหนึ่งบางเทื่อก็เป็นร้อยพุ้นเด้พี่น้องนะคะ เป็นร้อยกว่าก็ 500-600 บาทบ้านเฮาพุ้นล่ะพี่น้อง แต่ว่าค่าเงินมันก็ลงนะคะ เงียบเหงานะคะ นี่นะคะ ไปค่ะทุกคน โอ้ย ตี๋มายหนาวเลย อันนี้ก็เป็นโรงพยาบาลนะคะทุกคน โรงพยาบาล แล้วก็เป็นร้านเสื้อผ้าเด็กน้อยนะคะ ตี๋มายเห็นเสื้อยักษ์กะงามๆ พี่น้องนะคะ ตี๋มายสิไปสอยเอาอยู่นะคะ ตี๋มายจะไปสอยพุ้นละ ประมาณเดือนหน้าก็สิสอยเอานะคะ ร้านครีมร้านเคิร์มมีเบิด ครีมบ้านเขาดีเด้พี่น้อง ครีมบ้านเขาดีนะ แล้วเวลาเราใช้ครีมเนี่ย เราก็ใช้ครีมบ้านเขา เพราะว่าอากาศเนาะ อากาศมันแตกต่างกับเมืองไทยนะคะทุกคน ครีมบ้านเขาสิดี เนื้อแบบ โอ้ เนียนแบบนั้นเลยค่ะ ครีมทาฟงทาฝ้าก็มี ใช้ดีเด้พี่น้องนะคะ มันก็ค่อยๆ ออก ลอกๆ ออก เห็นฝรั่งบ่ บางคนเฒ่าแล้วน่ะ ผิวพรรณเขาเจ้าก็ดีเด้พี่น้องนะคะ อันนี้มันก๊อปปี้หรือเปล่าเนี่ย เราไปดูกัน ก๊อปปี้ไม่ใช่ก๊อปปี้นะคะ ดอกจริงนะคะ โอ้ตายแล้วไปเด็ดของข้าเจ้า <laughs> ดอกไม้สวยนะคะทุกคน ประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้นะคะทุกคน โอเคเนาะ <laughs> ก็อีกอย่างพี่น้องก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ แล้วก็มีความสุขในหน้าที่การงาน แล้วก็เจอเพื่อนร่วมงานดีๆ เจ้านายดีๆนะคะ แล้วก็เจอสิ่งดีๆ อย่าได้มีความทุกข์ตื่นเป็นสุขทุกข์ไม่มีเงินไหลกองทองไหลมา มีแต่เงิน มีแต่ความมั่งมี มีแต่ความมั่งคั่ง บ่เจ็บบ่จนบ่อดบ่อยากนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็ไปไสมาไสมีแต่คนรักคนอุปถัมภ์ค้ำจุนเกื้อหนุนตลอดปีตลอดไปและตลอดชาติเด้อพี่น้องบ่อดบ่อยากบ่เจ็บบ่จนเด้อพี่น้องเด้อ โอเคนะคะ ตี๋มายด์ลืมเอาบัตรลงมาพี่น้อง อ่ะ เราเดินเข้าร้านเนี่ยไม่รู้แกเปิดหรือยังนะ ใช้วิบได้อยู่หรอกมั้งนะคะ ไปซื้อน้ำ ซื้อน้ำกิน เปิดแล้วนะคะ เข้าไปสักนิดนะคะทุกคน นี่นะ ก็เป็นร้านไก่สี อันนี้ชุดประจำชาตินะคะทุกคน ราคาแพงมากเลยค่ะ นี่ค่ะ เสื่อถักไส้ดี เสื่อไหมพรมนะคะทุกคน นี่นะคะ ร้านไทย เฮ้ย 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 เบรก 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 เออ ไม่หอดใส่เด้อ โอเคนะคะ ประมาณนี้พี่น้อง
วันนี้มีเจเล่ไลฟ์มานะ
เจเล่ไลฟ์
เด็กชอบอ่ะ
อ๋อ
เจเล่ถ้วย
เจเล่ถ้วย ป้า โอเคจ้ะ โอเคนะคะ
ขี้เกียจเรียนหนังสือ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันนะคะทุกคน สรังเฮค่ะ บ๊ายบายค่ะ
Fenomenalt stor.
Hvor du var meint å ha den her? Skal du ha triplex i stedet for triplex-blokka, da?
I tillegg til at jeg jobber som statslos, driver jeg et selskap som har 20 ansatte og fire båter. Og ikke minst så har jeg jo tre flotte barn og kona jeg må ta meg av.
Hei. Det verste, syns jeg oppi hele greia, det blir jo hvis vi ikke får ned den konsesjonen. Å ja.